ด้วยลักษณะการจัดเก็บ binary search tree ที่ได้ นำเสนอมาเนี่ยนะครับ เราค้นพบได้อย่างหนึ่งครับว่า เราไม่เก็บตัวซ้ำเลย เมื่อไหร่มีการเพิ่มตัวซ้ำเนี่ยเราไม่เพิ่มให้ จึงเหมาะอย่างยิ่งนะครับ ที่จะนำ binary search tree เนี่ยไปสร้างเซต ก็จะขอนำเสนอวิธีการเขียนแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ตั้งชื่อคลาสว่า B S T set implement set นะครับ ภายในก็มีสมาชิกตัวหนึ่งซึ่งเป็น B S tree เลย นะเป็น binary search tree ต้นหนึ่งเลย อยู่เป็นสมาชิกอยู่ภายในนะครับ เมื่อไหร่มีการเพิ่มเนี่ย ก็สั่งให้ต้นไม้ไปเพิ่มที่ต้นนี้ ลบก็ไปลบที่ต้นนี้นะครับ สั่งอะไรก็สั่งผ่านไปที่ต้นนี้ตลอด เพราะฉะนั้นอยากจะ ถามว่า มีข้อมูลกี่ตัวก็ไปถาม กับต้นไม้ tree จะถาม isEmpty ก็ไปถามต่อให้ contains นะครับ ก็ต้องถามอ้อมหน่อย ก็ไปถาม get ก็ให้ไป get ข้อมูล e มาว่ามีไหมนะครับ ถ้าไม่เท่าไม่เท่ากับ null ก็แสดงว่ามี ก็คืนจริงไป นะครับ ถ้าคืนมาเท่ากับ null ก็แสดงว่าไม่มี ก็คืนเท็จไป add นะครับ ก็ไป add ที่ต้นไม้ remove นะนี่อันนี้ add เราชัวร์แล้วเราเรียกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เพราะว่า B S tree เนี่ยมันไม่เก็บตัวซ้ำอยู่แล้ว remove นะครับ ก็ไป remove ออกจากต้นไม้ นะนี่ก็จะเขียนแบบตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะครับ เพราะว่า binary search tree เนี่ยมันเหมาะกับการเก็บแบบเซตอยู่แล้ว โดยตัวตัวมันเอง แต่ตอนนี้ถ้าเราอยากจะนำเอาแนวคิดของการจัดเก็บ binary search tree เนี่ยนะครับมามาสร้าง collection ซึ่งอนุญาตให้เก็บตัวซ้ำได้ จะทำอย่างไร เราสามารถปรับ ให้ binary search tree เนี่ยนะครับ เก็บตัวซ้ำได้ครับ โดยตั้งกฎเพิ่มขึ้นไปนิดเดียวนะครับ อย่างเช่น บอกว่าอ่ะ ถ้ามันซ้ำนะ ก็ให้ไปเพิ่มทางต้นไม้ทางซ้ายก็แล้วกัน นะครับ เมื่อไหร่ซ้ำเพิ่มต้นไม้ด้านซ้าย ก็ จากของเดิมที่เราเคยเขียนแบบนี้นะครับ ใน add นะครับ มีกรณี ต้นไม้เป็น null นะครับ มีกรณี ถ้า อยากจะเพิ่มด้านซ้าย กับมีกรณีอยากจะเพิ่มด้านขวานะครับ ถ้าไม่เพิ่มถ้าไม่ไม่น้อยกว่าศูนย์ไม่มากกว่าศูนย์นะครับ ที่ ซี เอ็ม พี เนี่ยนะครับ คือ คือพบข้อมูลซ้ำนะครับ เราก็ ไม่สนใจไม่ทำอะไร งวดนี้เราก็เปลี่ยน นะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็จบ นะคือน้อยกว่า ก็ไปด้านซ้าย เท่ากับก็คือข้อมูลเท่ากัน คือข้อมูลซ้ำก็ไปเพิ่มด้านซ้ายเหมือนกัน นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปไม่ต้องเปรียบเทียบแล้ว เพราะว่า else ตรงนี้ก็จะเป็นกรณีซึ่งมันต้องมากกว่าศูนย์แน่นอน เพียงเท่านี้เองนะครับก็ สามารถทำให้การเก็บข้อมูลเนี่ยซ้ำได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราบอกว่าข้อมูลมันซ้ำเนี่ยและให้ไปเพิ่มด้านซ้ายเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่า กลุ่มข้อมูลที่ซ้ำกันเนี่ยนะครับต้องอยู่ทางซ้ายๆตลอดนะครับไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเรามีต้นไม้เนี่ยแล้วเราไปเรียกลบมันนะครับ มันอาจทำให้ไอ้ตัวซ้ายๆทั้งหลายเนี่ยย้ายไปอยู่ทางด้านขวาก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่า เรามีต้นไม้รูปลักษณะแบบนี้ แล้วเราอยากจะลบสี่ทิ้ง นะครับ ของเดิมให้สังเกตสิครับห้ากับห้าเนี่ยนะครับมันอยู่ทางซ้ายๆนะครับคือห้าตัวบนเป็นรากของต้นไม้ย่อยห้าอีกตัวหนึ่งอยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งก็เกิดจากการเพิ่มแบบปกตินี่แหละ แต่พอเราไปลบสี่ปั๊บ นะด้วยกฎของการลบของเราเนี่ยนะครับเนื่องจากสี่มีลูกสองข้างเนี่ยนะครับเราก็ไปหาตัวน้อยสุดในต้นไม้ย่อยด้านขวา นะครับซึ่งก็คือห้านั่นเอง นะแล้วก็ห้า copy ขึ้นไปทับสี่ นะครับแล้วก็ลบห้าตัวล่างทิ้ง นะฮะด้วยกระบวนการลบตรงนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับผลของการลบมันทำให้ต้นไม้เนี่ยเนี่ยเก็บข้อมูลซ้ำเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้เก็บด้านซ้ายแล้วงวดนี้กลับย้ายไปด้านขวาเห็นไหมฮะถ้าดูตามรูป แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า มันจะเก็บแบบนี้ก็ก็ตามเนี่ยนะครับกระบวนการค้นเนี่ยก็ยังค้นพบอยู่ดี ถ้าใครสั่งให้ไปค้นห้าเนี่ยก็ค้นพบอยู่ดีครับ ก็กล่าวโดยสรุปนะครับว่า binary search tree เนี่ย เขาจัดเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับโดยอาศัย การเปรียบเทียบ ความน้อยกว่ามากกว่าของข้อมูล เพื่อจะได้จัดระเบียบของการจัดเก็บได้นะครับ ดังนั้นต้องเน้นเลยนะครับว่าข้อมูลใดๆก็ตาม Object ใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าจะมาจัดเก็บใน binary search tree นะครับ จะต้องเป็น Object ที่เปรียบเทียบกันได้ เปรียบเทียบแล้วได้ผลว่ามันน้อยกว่ามากกว่า นะครับซึ่งตรงนี้ไม่เหมือนกับกรณีเราจัดเก็บข้อมูลใน list นะใน list นะครับ ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเปรียบเทียบว่ามันเท่าไหมเท่าไหมเท่าไหม เราไม่ใช่ใช้บริการการเปรียบเทียบว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าไหมนะครับซึ่งอันนี้ต่างกับกรณี binary search tree นะครับซึ่งข้อมูลจะต้องเปรียบเทียบ ว่าตัวไหนน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวไหนได้นะครับจึงจะเก็บใน binary search tree ได้ และด้วยโครงสร้างที่ บอกว่า ต้นไม้ย่อยด้านซ้าย มีข้อมูลซึ่งน้อยกว่าราก นะครับแล้วก็ต้นไม้ย่อยด้านขวา มีข้อมูลซึ่งมากกว่ารากแบบนี้เนี่ยนะครับ มันทำให้ กระบวนการในการเพิ่มการลบการค้น ที่เราต้องเลื้อยเข้าไปในต้นไม้เนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่เราเลี้ยวซ้ายหรือเราเลี้ยวขวาตามกิ่งต่างๆเนี่ยมันเสมือนกับเราลดปริมาณข้อมูลที่ต้องพิจารณาลง ไปจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งตลอดเวลา นั่นถึงเป็นที่มาว่าเออมันทำงานได้เร็วก็เพราะด้วยเรื่องเหตุนี้เอง แต่ถ้าเกิดเราได้เจอต้นไม้ประเภทที่มีแต่กิ่งไปทางด้านขวาอย่างเดียวนะครับ การวิ่งก็จะวิ่งไปด้านขวาอย่างเดียวเนี่ยนะครับคือไม่เคยเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วซ้ายก็ไม่มีข้อมูลเนี่ยไอ้อย่างนี้มันก็ไม่ได้ใช้ความสามารถของ ความเป็นต้นไม้ค้นหา ดังนั้นเนี่ยเวลาในการทำงานเนี่ยนะครับ ของบริการต่างๆเนี่ยจึงขึ้นกับลักษณะของต้นไม้ ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยเราคงอยากให้ต้นไม้ที่มันได้ดุล นะครับ เลี้ยวซ้ายทีนึงก็ตัดข้อมูลทางด้านขวาไปครึ่งหนึ่งเลี้ยวขวาทีนึงก็ตัดข้อมูลทางด้านซ้ายไปครึ่งหนึ่งออกจากการพิจารณา ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยเร็วมาก แต่ถ้าโชคร้ายเนี่ยนะครับต้นไม้มัน สูงมาก บางครั้ง จำเป็นต้องเลี้ยวขวาตลอดเพราะว่าทางซ้ายไม่มีข้อมูล แบบนี้ก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่คาดหวัง การจัดเก็บข้อมูลในต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ยนะครับการทำงานจึงขึ้นกับลักษณะของต้นไม้ ถ้าเราโชคดีนะครับได้ต้นไม้ที่ดีการทำงานก็เป็น Big O log n นะครับในทางกลับกันนะครับถ้าโชคร้ายการทำงานก็จะช้ามากเป็น Big O n เหมือนเหมือนกับ list ไปเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับการศึกษา binary search tree เนี่ย จะนำไปสู่ต้นไม้ค้นหาแบบอื่นๆครับนำไปสู่โครงสร้างข้อมูลแบบอื่นๆด้วย ที่ซับซ้อนนะครับมากขึ้นแต่แน่นอนครับจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ถึงแม้เราจะไม่ใช้ binary search tree ในการจัดเก็บข้อมูลจริงๆในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ แต่มันเป็นพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจ ก่อนที่เราจะเข้าใจตัวอื่น ที่ประกัน คุณภาพทางด้านเวลาการทำงาน ซึ่งมีหลักการในการจัดเก็บข้อมูล ในรูปแบบเดียวกับ binary search tree เลย